สุนทรี
เพคะ
สงวนกิริยาหน่อยสิลูก
อะไรเล่า
เห็นไหมมันโดนใจ
ไม่
ลาธิดาเขาจะกำลังจะอ้วก
กบ
ไม่ใช่ กำลัง
กินกบไปก่อนกินกบไปก่อน
อยากจะเป็นคู่ ลองสอง แรกจะรู้จักเอารักมาแจกเอาอะไร มาแลกก็ไม่ยอม เด็ดพ่อ
ว่าไงลูกแม่เสียงอ่อนเสียงหวานเหลือเกินนะลูกนะ
เด็ดพ่อจำได้ไหมเพคะ
ให้พ่อจำอะไรแล้ว
ตอนที่ลูกหญิงเด็กๆยังเล็กๆอยู
โอ้โห
่
มันคงนึกยากแล้วลูกตอนนี้ตัวเท่ากำมังแล้วนะลูกนะ
หม่อมฉันเป็นเด็กสมบูรณ์เพคะ
ตั้งไงแล้วลูก
ตอนหม่อมฉันเด็กๆหม่อมฉันอยากจะได้อะไร
อ้าวพ่อก็หามาให้ไงลูก
หม่อมฉันอยากจะได้กระโปรง
พ่อก็หามาให้ไงลูก
หม่อมฉันอยากจะได้ตุ๊กตา
พ่อก็หามาให้ไงลูก
และถ้าหม่อมฉัน อยากได้ผัวแล้วไหมคะ
เดี๋ยวพ่อหาให้ลูก
โอ้ หาให้
สุนทรี
หาให้หรือแบ่งให้พระเจ้าค่ะ
นี่ <laughs> พูดอย่างนี้ไม่งามเลยนะลูกนะ
แบ่งได้ไง
องค์เชียงรักสวัสดี
พ่อก็พอจะเข้าใจแล้วในความหมายของเจ้าเอาอย่างนี้ เจ้าไปแต่งเนื้อแต่งตัวสวยๆรอที่ตำหนักชั้นในเดี๋ยวส่วนที่เหลือพ่อจัดการให้เอง
จริงๆนะพี่คะ
ไปลูกไป
แต่หม่อมฉัน
ไปนะ
ตื่นเต้น อย่าลืมสัญญานะพี่คะ
ไป เออนะไปลูกไป
โอ้โห
นี่
เอาเอา
แหม
ผลักยังไง
ชะม้อยชะไม้ชายตา
แม่ และลงถูกที่ซะด้วยนะ
แล้วไม่ผลักให้ถอยหลัง
เจียมเนื้อเจียมตัวซะบ้าง
หน้าพี่เขาซนหมด
ซ้อนใช้กับหน้าเหรอ
นะ ซนใช้กับข้อมือ เออองค์หญิง นะ
ดูสิ
เป็นไร
คนอะไรก็ไม่รู้ มองยังไงก็รูปรอ ส่วนไอ้คนข้างๆดูยังไงก็รูปเหรียญ
ยี่หม้อก๋วยเตี๋ยว
นี่ว่า
อย่าบิดมากบิดเดี๋ยวลูกคลอดยาก
เอาละ
ไอ้เต๋า
อะไร
ตาดีๆมึงดูที่สอนรามเขาหลอกกูตรงไหนวะเนี่ย
โอ้เทียบกันตั้งการเส้นผมยันเล็บตีนเลยแหละ
นี่ เท้าคำลือ โอ้ดูสภาพไม่น่าจะไหว
ตายแล้วตายแล้ว
ไอ้หนูเดี๋ยวก็ได้ก็พอแล้ว โอ้ยตัวหน่อยเดียวมันหนักอะไรมาวะเนี่ยไหนดูสิว้าย
เสด็จพ่อ เด็ดพ่อ
อีหนู ดูสิพ่อพาใครมานะเห็นไหม
อะไรเพคะ
เห็นยัง
โอ้ย ตายแล้ว
เอาละ ถือว่าหมดหน้าที่ของพ่อแล้วพ่อขอตัวนะลูกนะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เด็ดพ่อ
อะไร
คือแล้วแล้วทำไงต่อหม่อมฉันไม่เคยเลยอ่ะ
โอ้ย
องค์หญิงไหมคะ ถ้าองค์หญิงทำไม่เป็นหม่อมฉันทำแทนให้ไหมคะ ไม่ต้อง
เออ ให้แม่นมเขาทำเป็นตัวอย่างไหมลูก
ไม่ได้ของลูก
นี่เขาเป็นระดับปริญญาเอกเลยนะลูกนะ
เออแต่พ่อทำยังไง
นี่เชื่อพ่อสุนทรีผู้หญิงกับผู้ชายอยู่ด้วยกันเดี๋ยวธรรมชาติมันก็พาเราไปเกิดอะไรขึ้นร้องเรียกพ่อดังๆเดี๋ยวพ่อมาช่วย
ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
ขอให้มีความสุขมากนะลูกนะ
เพคะ
ไปเร็วไปนะลูก
ไปได้แล้ว โอ้ย โอ้ เนื้อแข็งปักเลย ดูสิ ตั้งแต่หญิงเกิดมาเป็นสาวเต็มตัว ก็ยังไม่เคยมีความรักเลย ก็ยังไม่เคยมีผัวมาก่อนเลย ทำยังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยตื่นเต้น มันเกรงมันประมาไปหมดเลยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แขนกล้ามเป็นมัดมัด ขวัญอุ้ย ตายแล้ว แหม ขวัญฟ้าเนี่ยน่ารักจังเลย รู้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดหญิง เอาเทียนมาให้ด้วย โอ้ยได้เลย หญิงมีเค้กแล้วถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเป่าเทียนตอนนี้เลยก็แล้วกัน เดี๋ยวมา Happy Birthday พร้อมกันนะคะคุณแม่ค่ะ Happy birthday to you.
โอ้โห
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. เป่าแล้วนะ โอ้ยเทียนดุ้งเบลอเลยอะ ขี้เล่นจังเลย ขวัญฟ้า หญิงสร้อยสุนทรี เกิดมาไม่เคยรักใคร เลย เธอเป็นผู้ชายคนแรก ที่หญิงหลงรัก ขวัญฟ้าจ๋า มอบความสุขให้กับหญิงเถิดนะ ขวัญฟ้า หญิงรักขวัญฟ้า ขวัญฟ้าจ๋า ขวัญฟ้า
อืม
นอนกับหญิงนะ มีความสุขกับหญิงนะจ๊ะ ขวัญฟ้าจ๋า
โอ้ยรำคาญ
ขวัญฟ้าจ๋า
เหมือนว่าสร้อยสุนทรีเธอมีความสุข
โอ้
เมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับ
ฉันรักเธอนะ
ขวัญฟ้า
ฉันรักเธอที่สุดเลยขวัญฟ้า ให้ฉันกอดให้ชื่นใจนะ
เหมือนอยู่บ้านไอ้บิ๊กไม่ค่อยอยู่เลยไม่ได้กอดแบบนี้
ปากดีนะแต่ป๊อก ขวัญฟ้าจ๋า
ท่านผู้ชมที่เคารพ ตอนนี้ สร้อยสุนทรีเธอมีความสุขในโอบกอดร่างของขวัญฟ้า ความรู้สึกของเขาเริ่มกลับคืนมาแล้ว
เก้าวัน